สวัสดีครับ ผมเกรนออเตกาผู้จัดการทั่วไป โฟร์ ไลฟ์ ฟิลิปปินส์วันนี้ผมจะมาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพที่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรากำลังจะพูดคุยกันเกี่ยวกับการค้นพบ ซึ่งได้เปลี่ยนแปลงโฉมหน้าประวัติศาสตร์เกี่ยวกับสุขภาพผ่านโลกใบนี้ที่เราเรียกว่า Transfer Factor ตอนนี้เรามาดูสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆขณะนี้ และสิ่งที่ประชาชนทั่วไปกำลังประสบอยู่ อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่ายาจะมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมากขึ้น แต่ผู้คนวันนี้ก็ยังเจ็บป่วยกันอยู่มาก อะไรคือสาเหตุของปัญหาทั้งหมดเหล่านี้ หนึ่ง มลภาวะที่พวกเราก่อให้เกิดมลพิษขึ้น ในอากาศที่เราหายใจกันอยู่ทุกวัน และเราก็ยังก่อให้เกิดมลพิษขึ้นในน้ำที่พวกเราดื่ม ในอาหารที่เรากิน เราได้เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของเรา เราเคยแข็งแรงมากๆ แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนวิถีชีวิตแบบไม่รู้ตัว การทำงานหน้าคอมพิวเตอร์ การดูทีวีก็เพียงแค่กดเปลี่ยนช่อง และประการที่สามที่เป็นสาเหตุให้เราเกิดโรคภัยไข้เจ็บมากมายในวันนี้คือ ความเครียด ความเครียดเป็นปัจจัยสำคัญ เพราะว่าเพียงแค่หนึ่งร้อยปีที่ผ่านมา ระดับความเครียดของเราได้ถูกทำให้เพิ่มขึ้น คุณใส่ทั้งสามสิ่งในวันนี้เปรียบเหมือนมลภาวะ วิถีชีวิตที่เปลี่ยนไป ปัจจัยที่แตกต่างกันเหล่านี้ส่งผลต่อสุขภาพของคุณ โดยเฉพาะสิ่งที่สำคัญที่สุดต่อร่างกายของเรา ที่จะช่วยป้องกันโรคภัยไข้เจ็บนั้นเรียกว่าระบบภูมิคุ้มกัน ระบบภูมิคุ้มกันเป็นสิ่งป้องกันที่เข้มแข็ง เป็นผู้คุ้มครองหลักของสุขภาพของเรา ไม่ว่าเหตุผลใดก็ตาม ถ้าระบบภูมิคุ้มกันถูกกีดขวางเอาไว้ หรือไม่สามารถทำงานได้ เมื่อนั้นคุณก็จะป่วยง่าย เราสามารถตายได้แค่เพียงจากเชื้อโรคธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้เรามาดูประวัติศาสตร์กันว่า อะไรที่ผู้คนได้ทำสำเร็จมาแล้วในการที่จะสามารถต่อสู้กับเชื้อโรคได้ เริ่มจากผู้คนเริ่มรับประทานวิตามินและแร่ธาตุเพื่อที่จะช่วยให้ร่างกายของเขาแข็งแรงขึ้น ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หมอและนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากสมุนไพร เขาพบว่าถ้าเราได้รับสารสกัดจากพืช สุขภาพเราก็จะแข็งแรง ผลิตภัณฑ์สมุนไพรนั้นเป็นที่นิยมอย่างมากในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ จากนั้นในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หมอและนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบสิ่งสิ่งหนึ่งที่จัดอยู่ในจำพวกของวิตามินและแร่ธาตุที่เรียกว่า antioxidant antioxidant เป็นสิ่งที่พวกเขาทำเพื่อแก้ไข free radical free radical นั้นจะไปทำลายเซลล์ในร่างกายของเรา ซึ่ง antioxidant จะไปช่วยทำลาย free radical นั้น ดังนั้น antioxidant จึงมาช่วยทำลาย free radical และช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงอยู่เสมอ ในปี สองพัน มีนักวิทยาศาสตร์มากมายได้เริ่มค้นคว้าวิจัยอย่างจริงจังว่าอะไรคือความลับของการมีสุขภาพที่ดี และมีอยู่แล้วในร่างกายของเรา สิ่งนั้นก็คือระบบภูมิคุ้มกันนั่นเอง ระบบภูมิคุ้มกันของพวกเรามีอยู่กับเรามาตั้งแต่ก่อนที่พวกเราจะเกิดขึ้นมาเสียอีกนะครับ และยังจะอยู่กับพวกเราไปตลอดจนถึงวันสุดท้ายที่เรามีชีวิต ถ้าเราสามารถที่จะรักษาระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงไว้ได้ สามารถเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของเรา ช่วยทำให้มันมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น และเห็นผลมากยิ่งขึ้น เราจะสามารถมีชีวิตที่ยืนยาวได้ และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ขณะนี้นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบผลิตภัณฑ์ที่สามารถเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน และช่วยให้มันมีประสิทธิภาพ และเห็นผลมากยิ่งขึ้น ซึ่งถูกเรียกว่า Transfer Factor Transfer Factor ไม่ได้เพิ่งถูกค้นพบเมื่อ ห้า หรือว่า สิบ ปีที่แล้ว แต่มันมีมาอยู่แล้วราวๆ ห้าสิบ ปี ในทางการแพทย์หลายแห่งได้ศึกษาและค้นคว้าวิจัย Transfer Factor เพียงอย่างเดียว แต่ว่าเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว มีเพียงแค่บริษัท โฟร์ ไลฟ์ ที่ได้ใช้เทคโนโลยีทั้งหมดพร้อมๆกับผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า Transfer Factor ซึ่งคุณและผมสามารถได้ใช้ในทุกวันนี้ แล้ว Transfer Factor คืออะไร Transfer Factor คือโมเลกุลชนิดที่ใช้จดจำภูมิคุ้มกันของระบบภูมิคุ้มกัน มันให้ความรู้อะไรกับเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันล่ะ ดังนั้น Transfer Factor จึงสามารถทำได้ สาม สิ่ง หนึ่ง มันสามารถจดจำศัตรูของร่างกายของเรา เช่นไวรัส แบคทีเรีย และเซลล์มะเร็ง สอง มันสามารถที่จะสอนให้ร่างกายของเราให้ตอบสนองต่อสิ่งที่เข้ามารุกราน สาม การจดจำกรณีตัวอย่างเหล่านี้ ต่อมา Transfer Factor ก็สามารถมีประสิทธิภาพมากขึ้นอีกในการตอบสนอง ย้อนกลับไปเมื่อตอนที่ Transfer Factor ถูกค้นพบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า โดยดอกเตอร์เชอร์วูด ลอเรนซ์ เมื่อเขาสังเกตเห็นผู้คนสองกลุ่ม ได้รับเชื้อโรคชนิดเดียวกัน แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะป่วย เขาพบว่าเขาสามารถถ่ายโอนภูมิต้านทานโรคของผู้ที่มีสุขภาพดี ไปสู่คนที่ป่วยไข้ได้ ซึ่งเป็นที่มาของคำว่า Transfer Factor ซึ่ง Transfer Factor เป็นแขนงหนึ่งจากการศึกษาระบบภูมิคุ้มกันของเรา รวมทั้งเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของเรา คุณอาจจะถามว่า Transfer Factor ชนิดไหนที่ฉันจำเป็นต้องรับประทาน โฟร์ ไลฟ์ ได้มีการจัดลำดับของผลิตภัณฑ์ Transfer Factor ที่คุณสามารถรับประทานได้ ดาวดวงแรกคือผลิตภัณฑ์ขั้นพื้นฐานที่ทุกๆคนจำเป็นต้องรับประทานทุกวัน เป็นขวดสีฟ้าอ่อนๆ ซึ่งมีชื่อว่า Transfer Factor Advanced Transfer Factor Advanced เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีจำหน่ายทั่วโลก โดยในหนึ่งแคปซูลนั้นจะให้ Transfer Factor บริสุทธิ์แก่ร่างกายของคุณ ช่วยเติม Transfer Factor จากเซลล์ร่างกายของคุณนำกลับมาใช้อีก ในแต่ละวันมี สิบถึงยี่สิบ ล้านเซลล์ที่ตายพร้อมไปกับข้อมูล Transfer Factor Advanced ให้ข้อมูลและความรู้กับเซลล์ใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นในระบบภูมิคุ้มกันของคุณ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือรับประทานครั้งละหนึ่งแคปซูล ทั้งเช้าและเย็น ซึ่งจะเพียงพอสำหรับการให้ข้อมูลความรู้ทั้งหมดของเซลล์ภูมิคุ้มกันใหม่เหล่านั้น จำไว้ว่าต้องเป็นขวดฝาสีฟ้าอ่อนๆ นั่นคือ Transfer Factor Advanced Formula นะครับ บางท่านอาจจะมีความจำเป็นที่จะเพิ่มการกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันเมื่อป่วย เมื่อคุณได้รับผลกับสุขภาพที่แตกต่าง หรือป่วยไข้ซึ่งมาจากภายนอกร่างกาย คุณอาจจะแพร่เชื้อแบคทีเรียหรือว่าไวรัสไปในทุกๆที่ที่คุณไป คุณไม่สามารถช่วยได้แต่คุณจะได้รับผลโดยสิ่งนี้ ถ้าคุณเป็นคนที่ป่วยบ่อย ดังนั้นผลิตภัณฑ์ที่ดีสำหรับคุณที่จะรับประทานนั่นคือ Transfer Factor Plus Advanced ซึ่งจะมาในขวดฝาสีน้ำเงินเข้มแบบนี้นะครับ ซึ่งเหมือนกันทั่วทั้งโลก ตอนนี้ Transfer Factor Plus Advanced กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของคุณที่สูงสุดถึง สี่ร้ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีประสิทธิภาพมากกว่า Transfer Factor Advanced สองร้อยเจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มันเป็นไปได้อย่างไร มีอะไรเป็นส่วนประกอบอยู่ในนั้น Transfer Factor Plus Advanced มี Cordyvant Proprietary Blend ซึ่งบรรจุสารประกอบที่เป็นตัวกระตุ้นภูมิคุ้มกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณสมบัติในการต่อต้านไวรัส และแบคทีเรีย รับประทาน Transfer Factor Plus Advanced วันละสามครั้ง ครั้งละหนึ่งแคปซูล Transfer Factor เปรียบเสมือนโมเลกุลเล็กๆ มันมีขนาดเท่ากับหนึ่งส่วนสามของเชื้อไวรัส คุณไม่จำเป็นที่จะต้องมีพาหนะเพื่อนำเข้ามาในร่างกาย สิ่งที่คุณต้องทำก็คือรับประทานมันก่อน ระหว่างหรือว่าหลังอาหาร ไม่สำคัญจริงๆ ถ้าคุณต้องการรับประทานมันกับอาหารของคุณ ดังนั้นคุณควรจำไว้ว่ารับประทานวันละสามครั้ง ผลิตภัณฑ์นั้นคือ Transfer Factor Plus Advanced และ สำหรับผู้ที่อายุ สามสิบ หรือว่า สี่สิบ หรือว่าสูงกว่า ก็จะเริ่มมีริ้วรอย พลังงานก็จะน้อยลง และอาจจะป่วยบ่อยขึ้น คุณอาจจะมีสุขภาพที่พิเศษเหมือนคนอื่นที่อายุ สี่สิบ และมากกว่า แล้ว ผลิตภัณฑ์อะไรล่ะ ที่เหมาะสมกับความต้องการของเรามากที่สุด โฟร์ ไลฟ์ มาพร้อมกับผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า Transfer Factor Riovida ก็อย่างที่คุณเห็นนั่นแหละว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในขวดที่เซ็กซี่มากๆเลยนะครับ ผมว่ามันเซ็กซี่มากเลย Transfer Factor Riovida เป็นผลิตภัณฑ์ที่รสชาติดีมากๆ คนส่วนมากชอบรับประทานเป็นประจำ มีวิธีในการรับประทาน Transfer Factor Riovida ยังไง Transfer Factor Riovida เป็น Transfer Factor ในรูปแบบของของเหลว ซึ่งใช้เวลาถึง สี่ ปี ในการพัฒนาสูตร Transfer Factor ในรูปแบบของของเหลว มันไม่ใช่แป้งที่เราใส่เข้าไป ใน Transfer Factor Riovida มีส่วนประกอบที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีอานุภาพมากที่สุดในโลก เริ่มจากผลอาซาอิเบอรี่ที่ทางการแพทย์ศึกษาและปรากฏว่าผลไม้นี้เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีอานุภาพมากที่สุดในดาวเคราะห์วันนี้ คุณจะได้รับผลดีของ Transfer Factor ด้วยการดื่มสารต้านอนุมูลอิสระที่มีอานุภาพมากที่สุด เราขอแนะนำให้คุณรับประทานอย่างน้อย สามสิบ มิลลิลิตร หรือมากกว่าต่อวัน คุณสามารถรับประทาน สิบห้า มิลลิลิตร ในตอนเช้า และ สิบห้า มิลลิลิตร ในตอนเย็น ผมจะแสดงให้คุณเห็นว่ามันดียังไงนะครับ เนี่ยคือผลิตภัณฑ์ที่ผมโปรดปรานมากที่สุดเลยนะครับ สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือรับประทาน Riovida หนึ่งฝา ซึ่งหนึ่งฝานี้จะประมาณ สิบห้า มิลลิลิตร รับประทานตอนเช้า และเมื่อคุณถึงบ้านในตอนกลางคืนให้รับประทานอีก สิบห้า มิลลิลิตร รวมทั้งวันรับประทาน สามสิบ มิลลิลิตร บางท่านอยู่ในภาวะที่เร่งรีบ อาจจะออกจากบ้านแต่เช้าและกลับบ้านดึก ก็อาจเป็นไปได้ที่จะลืมรับประทาน ซึ่งจริงๆแล้วคุณสามารถที่จะรับประทานทีเดียวสองฝาในตอนเช้าทีเดียว หรือตอนกลางคืนทีเดียวก็ได้ ถ้าคุณเป็นเหมือนผม ซึ่งต้องการพลังงานเป็นอย่างมากเสมอเลยนะครับ คุณก็ไม่ต้องใช้ฝาเลย สิ่งที่คุณต้องทำก็คือทำแบบนี้เลยครับ อืม ช่างเป็นผลิตภัณฑ์ที่รสชาติดีจริงๆเลยนะครับ เนี่ยเป็นวิถีชีวิตในตอนเช้าและตอนเย็น รับประทานผลิตภัณฑ์ที่คัดสรรมาแล้วเนี่ย อย่างน้อย สามสิบ มิลลิลิตรต่อวันนะครับ และ four Life ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีก ที่สามารถช่วยเหลือให้ผู้คนได้รับ Transfer Factor ทุกวันนี้มีเด็กๆและวัยรุ่นมากมายที่ต้องการสิ่งที่มีรสชาติอร่อยจริงๆ เรายังมีผลิตภัณฑ์ที่เอ่อเรียกว่า Transfer Factor Chewable ซึ่งมาจาก Citric Cream Flavor โดยที่คุณสามารถอมไว้ในปากและเคี้ยวได้ แถมรสชาติก็ยังอร่อยอีกด้วยนะครับ และเรามี Transfer Factor ในรูปแบบของเจล เรียกว่า Transfer Factor Renewal มันมีประสิทธิภาพอย่างมากสำหรับคนที่มีอาการแพ้ หรือว่าผิวหนังเป็นตุ่ม ผด ผื่น มันเย็นมากๆ และส่ง Transfer Factor ที่เราต้องการอีกด้วย เรายังมียาสีฟัน Transfer Factor ซึ่งในปากนั้นน่ะมีเชื้อแบคทีเรียมากกว่าส่วนอื่นๆของร่างกาย การใช้ Transfer Factor ในรูปแบบของยาสีฟัน เรากำลังส่งผ่าน Transfer Factor สู่ส่วนของร่างกายที่จำเป็นที่สุดของเราเลยนะครับ สิ่งที่น่าตื่นเต้นจริงๆ คือ Transfer Factor ทั้งหมดเนี่ยสำหรับภายในร่างกาย และ four Life ระลึกไว้เสมอว่าอวัยวะส่วนที่ใหญ่ที่สุดของร่างกายของเราก็คือ ผิวหนัง ผิวหนังเป็นปราการด่านแรกที่จะช่วยป้องกันแบคทีเรีย ไวรัส และเชื้อโรคต่างๆ เข้าสู่ร่างกายของเรา four Life ได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เราเรียกว่า Inumi ความจริงแล้วนี่ Inumi สะกดกลับหลังมาจากคำว่า Immune I M M U N E ทำไมต้องกลับหลังล่ะ เพราะโดยปกติแล้ว Transfer Factor นั้นจะใช้สำหรับภายในร่างกาย แต่นี่เป็น Transfer Factor สำหรับใช้ภายนอกร่างกายสำหรับผิวพรรณ ซึ่งถือเป็นอวัยวะส่วนที่ใหญ่ที่สุดของร่างกาย คุณสามารถใช้ได้เป็นประจำทุกวัน เพราะอินุมิทำมาจากสูตรที่อ่อนโยนมากเลยครับ นั่นเป็นสิ่งที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับสภาพอากาศแบบร้อนชื้น จริงๆแล้วเนี่ย four Life ได้ผลิตสายการผลิตทั้งหมดสำหรับผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าอินุมิ ผลิตภัณฑ์ของเราก็มี cleanser แล้วก็โทนเนอร์ มอยเจอไรเซอร์สำหรับบำรุงกลางวัน ซึ่งมีสารกันแดด เอส พี เอฟ สิบห้า เพื่อป้องกันแสงแดด แล้วก็ครีมบำรุงผิวกลางคืน ซึ่งช่วยคืนความสดใสให้ผิวหน้าของคุณ นี่คือผลิตภัณฑ์ Transfer Factor ที่คุณสามารถใช้เพื่อช่วยให้คุณไม่เพียงแค่มีผิวพรรณที่ชวนให้หน้ายนแล้ว แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันช่วยให้คุณได้กลับคืนสู่คุณภาพชีวิตที่ดี ผมขอสนับสนุนให้คุณเริ่มรับประทาน Transfer Factor เสียตั้งแต่วันนี้ อย่ารอให้ป่วยก่อน เริ่มรับประทาน Transfer Factor คุณจะไม่เพียงแค่สามารถมีชีวิตที่ยืนยาว แต่คุณยังมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอีกด้วยนะครับ นี่คือผลิตภัณฑ์ Transfer Factor ที่คุณจำเป็นต้องรับประทานเพื่อให้ร่างกายของคุณกลับคืนสู่สุขภาพที่ดี ลองทบทวนดูว่า สาม สิ่งที่ Transfer Factor ส่งผลกับร่างกายของคุณมีอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง Transfer Factor ให้ความรู้กับระบบภูมิคุ้มกันของคุณ มันสามารถรู้จักตอบสนอง และจดจำว่าทำอย่างไรให้มีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์อย่างแท้จริง และสำหรับข้อ สอง การกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน ผลิตภัณฑ์หลายชนิดในตลาดวันนี้กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน แต่ Transfer Factor เป็นตัวกระตุ้นที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด ตามที่ทดสอบในการศึกษาทางการแพทย์ คุณสามารถกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของคุณสูงสุดถึง สี่ร้อยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยการใช้ Transfer Factor นี้นะครับ สาม คงความสมดุลให้กับระบบภูมิคุ้มกันของคุณ ไม่มีผลิตภัณฑ์ใดในท้องตลาดที่สามารถทำได้เช่นนี้ ลองมาทบทวนกันอีกครั้ง Transfer Factor นั้นให้ความรู้กับระบบภูมิคุ้มกัน กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน และคืนความมีชีวิตชีวาให้กับระบบภูมิคุ้มกัน สุดท้ายนี้ผมเพียงต้องการที่จะพูดว่าอย่ารอถึงตอนคุณป่วย นี่คือผลิตภัณฑ์สำหรับคุณ ไม่เพียงแค่ให้คุณกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง แต่คงไว้ซึ่งสุขภาพที่ดีของคุณ ดังนั้นคุณจะสามารถที่จะมีชีวิตที่ยืนยาว ไม่ใช่เพียงแค่คุณภาพของชีวิต แต่คุณภาพที่ดีที่สุดของชีวิตที่คุณสมควรที่จะได้รับ ผมเกรนออเตกาขอบคุณที่ฟังผมและคงได้พบกันครั้งหน้า หวังว่าด้วย Transfer Factor Rio Vida จะมีส่วนร่วมในการแบ่งปันสุขภาพที่ดีและความมั่งคั่ง ขอให้เป็นวัน for Life ที่ดีนะครับ